จะได้ผ่านพ้น ผ่านพ้นผ่าน วันราชาเทวี มณีรักขัง ที่ท่านนี้นั้น ได้ทรงเมตตา แด่ศิษยาสานุศิษย์ ที่ได้มาขอพร ขอพรจากท่าน ราชาเทวี มณีรักขัง คือองค์แม่ย่าธรณี องค์แม่ย่าคงคา องค์แม่ย่าอัคคี องค์แม่ย่าวายโย ท่านก็ให้ความเมตตา ท่านก็ได้เมตตา แด่ศิษยาสานุศิษย์ ที่ได้มาวิงวอน มาขอพรจากท่าน ท่านก็ทรงเมตตา ได้ทรงเมตตา ครอบ มงคลจักรวาล ครอบมงคลแปด ราศีสาม ให้ได้เป็นเกิด เป็นสิริมงคล เป็นเมตตามหานิยม นี้นั้น ให้ได้บังเกิด แก่ศิษยาสานุศิษย์ ทุกผู้ทุกนาม ทุกผู้ทุกท่าน ที่ได้มาขอพร ขอพรจากท่าน ราชาเทวี มณีรักขัง คือองค์แม่ย่าธรณี องค์แม่ย่าคงคา องค์แม่ย่าปทุมมา แม่ศรีอุสา แม่นางรัตนาวดี แม่ย่านพรัตน์ ยังถึงด้วย แม่ย่าคินี และแม่ย่าคินา วันนี้ ก็จะมากล่าวถึง สรรพคุณของท่าน ที่ได้ทรงเมตตา ได้ทรงเมตตา ครอบเศียร ครอบเศียร ครอบมงคลจักรวาล ครอบมงคลแก้ว ครอบราศีสาม ให้แด่ศิษยาสานุศิษย์ ที่เป็นอิสตรีเพศ ที่เป็นอิสตรีเพศ นี้นั้น รวมกันแล้วได้สิบสี่นาง ด้วยกัน สิบสี่นาง ด้วยกัน ที่แม่ย่า ศรีปทุมมา แม่ย่าศรีอุสา แม่ย่ารัตนาวดี แม่ย่านพรัตน์ แม่ย่า ศรีปทุมมา แม่ย่า คินี แม่ย่าคินา ได้ทรงเมตตา เป็นราชาเทวี ครอบเศียร ให้แก่บุคคลเหล่านั้น ที่ได้มาขอพร ที่ได้มาร่วมงาน ที่ร่วมงานนั้นก็มี ที่มาช่วยงานนั้นก็มี ที่มาให้กำลังใจ นี้นั้นก็มี นี้นั้นก็มี จึงขอขอบใจ แก่ศิษยาสานุศิษย์ ที่ได้รำลึกถึง ที่ได้รำลึกถึง วันครูบาอาจารย์ ที่เคยได้จัดทำมา ทุกปีทุกปี ปีนี้นี้นั้น เป็นการพิเศษ ราชวัตร ราชบัลลังก์ ก็สวยเป็นพิเศษ เข้มขลังเป็นพิเศษ และก็ได้ บารมีจาก แม่ย่าธรณี แม่ย่าคงคา แม่ย่าศรีอุสาแม่ย่ารัตนาวดี แม่ย่านพรัตน์ แม่ย่าคินี แม่ย่าคินา มาครอบเศียรให้สิบสี่นางด้วยกัน เป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ ในกาครั้งนี้ ในคาครั้งนี้เพราะว่าแม่ย่าไม่เคยครอบ ไม่